ไม่เป็นทรลเลอก็จัมพอทีวีสีก็ล่มนั้นกับตัวลากไปในสีก็ลมังก,ก,ก,งก็จังพ์พอมุกตานามบ,บิมพ์สานิเทรูดีมิวชัชว่นมุชวนีันเซนิเพนมิจินานิยชานในกองตั้มเดินสามน,มมมนมาเร่ไว้หมกหลงน้องเข่งเมเรนึ่งทอนกงยนยน็ง่ายเช่ันต่บังมาลีชีล็อกของนาะเช่ยนยันมงชวนิเพย WFP กองกระโดมทีสตัวไวเทนเล็ก,ก,กลง่ายนิเทช่างล้มกลอยลำง่ายมาั่งจ๊อ लुंगेंगाईनी गेरूम कथाव नुवाई रेलाम तबंग लिखमगो चुनाई सप्तिमा स्टार स्टारमिलमन नेमा मुंगनांगटिंगथा अम्यूशी सीसुमै म्रैमली शीसने गावाई थे थानिमान मु लुवाईनी गों म्रैममा गा शीसने गावाई रे नेमा मुंगनांग आ लुंगसेंग थुयशा फकन किंगरादेना प्यमसा मुंगसा थे फकन मुंगस्वानिया मयकफे मंग तमद ည नारे วัยหมดมุกดมน้องเเรนิงทอนงากหายเพียงยนตะบังมาลิชิลของนาเพียงนชวนิเพะ w กอนกรุมดิสโตวายเด่นเลงานนี้ทะช่างล้มกลอยลำง่ายมากหลูยิงงนนี้กระรมกระทเนื่อยเรือลำตะบังลิขัก็จะไหนสองสิ่งน้ท่าเพียงนิยองเพะเมรินมรากรุมดิสโตยาวายเรติมอเมริกันคุมสันมกรมตดนทรัมปงวายพังต लेवासाई एब्रिस डार्कॉन प्याज निफे ग्रोमैलम क्रेंग मारे मुंगरे मुंगान मुलुमशा ग्रोमफोंग डब्ल्यूएफपी को लेवासाई सेप्टेम्बर स्टारकॉन तबांग दाना क्रयाकाय प्याज निफे लता अना ग्रोम निंग तुम भाई जो वाई रेतिम लिग गायनी थे सांगदम कुलोय लमंग गाय मु जो लुगे गायनी इन लुए रेगाना टाइप प्याज तबांग मिली शिलोखोंग थांग गाय लिथ खमनी गो सुनाय सले कैंप निफे पु आबले तमोजोर लुए संखे लुए तोंग बें लुए जंगे निफे मु जो ए गायम मो खेमो ब्लिफे aap ki na lata shroya ja sameko in the view tu hai same ke message ko na sath yu hai ko leche leka buma mbunga leka nikoko nan tung bin lu yoo san na set slom ko hai ha dewa ko mo dolu hai tung bin ko lu eka khulema le ra so ke dani mchan chani ko pain lu redu ne ke ji tonga jano jo wft khe mo chajana kep upi khe sam ya re tekuna chorya re 바이나그룸조아이탄타몽메레랑아이람무숨누조양람문미프라테용페머렌마라루크라그룸야슈군비엘람소나이 WFP 고나타다이삳얀야니페 September 1스타차삳얀야몽슈와가지바용페메레랑아이몬무숨미킹망아프라그룸와이라인나다이오토바스타콘고메레랑아이람문망아프라그룸야나람순와이페몽체루아이 alu mundu ni go pyan yan da bang ta na ta tu me salam khrak phe an je me cho du sang ko lit lap ran na pyan ni yong a lam phe je ni che rau shang dom ko lo yang gro thap thuk munu na re phe mung dit kham go sunai nok king mure na pyan da bang mulishi ko khong thas <oughs> nu ngai pyan ting go ki mi janta ga jawanan yak hang na grum thu rakdon ngai ting go kru sa grup yin go grum ko thau luai sham yak khum ngai lam sunai dai pyan mung suani go king kong kom lin ning match da bro de pin wai yan pyan dap the ke a bom hom hum nia ga sat po yam cho ว้เมื่เมริกบ้าใช่เมริกบ้าสเปรย์แชะถึงดาตัวเด็ก่อนพรองก็ย็นวายนี่ไรมาไรเร่สัปดาห์สตาสตามิลมันแลมามุงดังถึงท่ามิวชีซีซูไม่เมรัยมือชิสินงาวัยแทะคราหนึ่งมาลุยนี่ก็เมรัยมงอชิสินงอวัยเร่อซีซูไม่ก็ยิงเพียนตบบาบุงลำแชะปอมจะครากระสไดยมาเจอเมรัยสมชิกร အင်္ဂနာကပါကပိုင်မချွန်ရိုင်းမငါန္တရိုက်ခုဆခုမိုင်မရိုင်မီလီပလာခရိုင်မချွန်မရိုင်လငိုက်ချဲကဆကလာချဲမတုမနွယ်ဆန်ငိုင်ခုမရှင်တွဲရခုမိုင်မချွန်မရိုင်လငိုင်းငဝိုင်းလာမြမအမျိုးရှိရပုံကအော်တိုပါရှတာရှိရရှိနိန်တော့တရဲ นิมาดูไว้เมื่อเบียมเมืซาลามนีโก็เยี่ยมเพียนจับปาอุบงลำคูกษัตริแต่เมจอมไรสุมชีละคลองลังนักป่ากลับไปเมจอมไร่ชูโค้าพ่อมาเมจอมไร่ลังไงเชะกษัตริก็ลาเช่มาตุส์มันน้อยเสียงไงคุมชันด้วยรบคมใไม่เมจอมไร่ชีมังหงายลำต่างมาตุนตายเร็วสกายกินรานา้ไร่ชีมิสะเช่สีสุมใหม่โลทุ่มไรนะงาไมุ้งโตเช่แตงนีเรียมันทะเลแตงน้ำไรชีละคลองจึงพ่อมุ้งไรกรู ชมม,นะมมงเชระใครมงนามอไรมิุมพระกีนม,มงเชะแต่เห็นตารีต่นิฉาโกโมไรละควองพระเชะม,มันมงกโกโกะมเรละง่ายเรียลำเจลุว้ม,มุงชวานีโกครามจิเทนใจลำเชชิงร,ราตระธรรมามจอสีครุงสีท,นงงทันครุมชางง่ายอดเยนชาเมียมเจนตับโก้เพียนตระเชชิงกิมชานีอันซนางครุงกรใจลำอามิวมิวเชชิงกิมะขวะคังต้นลายลำนิเพ พันคุมคราตดไหล่ง่ายเพ่หมูลุไวลำตัางมาตุนใจเร็มแต่นิ่งขิงกองคุงคมงานนิงาไนวาใซสาตาชคูลมมนยามมามงตันติงชาอามิวชีมไรมงาซาครูชีมงาสีสมวันนะมไรมงาซาครชีลงไงครานึงมาลุไวมงเร็มมันนิงขิงกองคุมเลยนิ่งชาสีสมไปอามิวชีก็ไรมลีซาสนนชิมสัตงาวานนาะขิงกองคุมมสูนนิ่งทาก็า เมื่อไรมีสุ่มสายคูชิงเอาไว้ไรเต็มแต่ดในคิงคองคุ้มงานงาานี้จะตัดคูร์แนสีสุมม่มไปจะกันเทชิงดอย่างเราวดวดไวเพะมูลวยเร็มยิมามิวชีพงอาอายชีนิยาลามสกสคนในบุงดีมีสิงหนะ์นนาตั้งมุดดึงได้จากผนานก็แต่้งมันกำเกรงไอชิกาจากน่านเจตัดตุ๊ดตตะคินลูจายจะพัน,น่ีนเปะมั่งคงสิงได้จากผนานเรียลำตั้งมุมดุดึใจเร็ม ยิ่งเพียงตอบก็คิงของคนละไงหนึ่งฟบริสตาโปรละไงาย,ยาชนีอาคังอยายาซึ่งนำดูชกุดไวแต่ก่อนเมลีนิงละมันเพียงตราเทชิงกิมิชานิอันซาและตัดพันอำมิวมิวเทงครุงก็ใจขูกลวยเทชิงกิมาโคอาคังตัดไหล่ลำนีเพติ่งยังตัดไหล่หงายเร็มพรกากินอะไรวันบอกมึงนังฉันลุเพียงตอบเพงอีอุบขังได้กินอะไรท่า พียงมาอึนัละครเนมั้จอกิน้าฉันอีนี่จังอะมาเรพักการกินรากดากี่ไอเอโจมคังไตมเรียกทองนิตะกิน้ำฉันอีเพื่อพียงมาอึนัละครเนี่กลัง่าเพื่อพักการกินน้ำฉันง่ามิจินันนิวส์จันเรดสุนัยแค่เอก็ฉันเทอุบคังได้มเรียกทองนิตะโมกินนันนี่เดชังน่ะโดเทพียงละครงเรื่องลํกินน้ำฉันอีสุนัยออตุบัสต้าโปรส์นียักนีมึงเซ็งต้งมเรนัดจีซินดึงตุงมกาเฉะโมชันมเร่เงโชกุนยักษ์เงดึงยังก็ สังดอนสิงโมเทมอชั่นโมเรนิทะกิเอยะโมโดเทเพนมานันนะขนัมตุคันริมไงเรลัมกินัมชานิโซเนโกนาเจลุไวยุติซุงดะสอรจุนรูเมมังไลยามะเคโอเคฟอยซีทีบะซุซุงดัมฮุบุซิกอมชิงกาเลลุดิตซุซุงดะตะชาโรเนเนกะเยฟอยซีดิอารงเดลีดลุดิตซุซุงดะจอรุเกเกเกโอเดเลลุดิตซุซุงดะจุนรูเอมูวาทา อาซียอมมารอดิชุซองเดมูวาตปิปา่แต่2โลงเดีฮารอซียอมรู้ไม่เอาไอ้เฉิงมารอตนเราแลพานาซีดาโคดวารสวดโคดวาโมเดลดูยะบ่ได้พักกันมาโลติชุซองเดสุดารออะมะอกเสียรอไม่ใช่รู้หลูจนบอกหลูบ่ได้ตะชาญามาแลตนเราสู้ซ้องบ่ได้ พักกากินรากมีความชันับทายคเอกีบิดีปมฟมพงนี้เพียงมันั่นละครแนมจโรในประเทศมริกานี้ไม่อยากครุ่งามาเอรและว่าเซสเดือนพฤศจิกายนเชีงตงซกมูมเรนิงทอนน้ำมอเมเรมเกาก็แค่เอก้อนเพียงมันั่นละครแนเดนพวงมาลไยดินถ่าลาลังไหมีซาบุมก้อนครัชซีมาได้ไมิจฉามือนกบาเทตพักการเหมืกบานนีท่าไม่ชอบมเลมั่งอาล่ะทา ዢዳዚያዚዳ ዯነዬዢ � flats ኁደዬᔶተዚዳ ዶደደ ደደዅᰔ� ép᎚ዚዳ ደደ� lar ያዐዬዳዸ Permabro Oreo ኂዪዳይዷ ያዏစዝዪ Macht ዥዛዖጨቧዬዪᏽᓥ እዛይዥ ዘዛዚ ህቅደደዚ มุกลงชิงวังกจ้าม่ชาวองกกมุงช่วชิงลำตราอุบดิบขังลำเชะเมรเส้มสาลำเพอทุคราชอนในชางกากรบรองบินชงวนหม่เพื่มอมรำลวไม่จเมรกบานาหลอกเมร่กชองนึ่งทอนนิชะพงจอไมขโคนพงมชาอุพงนองคมสายมิชรอดได้ฉันจะายกษตกบรองกลอวลนีเพคุมปะแตงานนาดาวได้เรยิจนเมื่าเกนมรกบานาลำกบามุงช่วคสายลำ ลำโกรลำเชซุนชิงไรมุงช่วยเตซืงไอ้สรานิชากเมรังงาชิงไรเมรังงาละชาเมชาพงจอมัยลำอุกลอนาเชชนักีชียาพังกอนจิปตคิมลีจุคราชิงกันบรูคมน่ามิงเพอุดุาชตามเสยานช่วยทาดาวตาเมุงเรยาอมิงดาวไอโกพังกะกอมิงครัดวาดิงซากริ่งงานาลำมุงเราไม่เร

ยิ่งนตับก็เช่นมันทุ่งไงมุจอกษัดป่วยนี่เลยจะไง่ยเร่ยิ่งนกรมเช่นก็ราจตัดป่วยกลัวนั้นช่วยเป็นตัวพังจึงพวมุงตามมาจันละจะไหวไรนะมึงลำเทมึงเดยจะละน่ากษัตดง่ายเรพักกันกินราหน้าแค่เอจมค้างได้เสียงตองมารเพไปลุ่มตัวนำตัวยม่งเชนตับก็มาก็น้ำมเรียนนี่เพลยมึงเช่นมันทุ่งกษัดง่ายช่างกาลังละบานนีเทมุงกับกษัดง่ายเรพักกันกินราเพจมาจันพบกษัดง่ายก็สุดมัศลาเพจจมค้างมายูอมจโรเรล้ำ ပကန်ကိနံရှလငိုင်းကိုမစမ်ရမ်စွန်ဒိုင်ရေအဲ့တော့ဒီစိွားရေးရန်ဒတာပုံမှာဘာအဲ့တော့ရန်ဒတာပုံမှာဘောတော့ရရှိရေးကတော့တို့လို့စင်လို့စိွားရေးခုပဲလိုပဲနေတော့ဒီပုံမှာဒီသူတွေစဒီရတာတော့မကံဘူးပေါလိမကံဘူးသူသူရစဒီနေရတယ်အစားတော့ဘာလို့ဒီမဖြစ်တယ်ဘူးမို့လဲဟိုကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်ခွင့်ရှိလို့ဆိုလို့ရှိတယ်အဲတီတူလူမှုပုံမှာတော့ဟိုဆောင်းဆောင်းရည်ကြည့်ပြီးကြည့်ကြရအောင်တို့လိုရည်စားပါတော့ ในละมันก็มัวันจีมัวมอลียงเสีงตงมกเอาสันจวยนามพิจเฉะมลังมเรนิดเดย์ยิ่งเพียนแทะแค่เอกซ์คิดีอาปองพอมพงนี่กัสับไวเลยจะลนาบินไงเร่เสียงตงเรมกาเดะิงมุดูนามมดูยิ่งเพียนตับก็นามพิจมเรนิงทนมลังมเรเดองกุนซาจันแทะเพียงมันทุงไงไรน่าบุงลำแทะมุงกัสัตไงปัลละคงตรามตัวใส่เร่กัสัตว์ยามจะพักกันกันนาเมชีกะท้องชโรคะตสันจวยมัตองมเรมนามัวมบุมมัวมอลียง ᱥᱚᱛᱯᱚᱢ ᱢᱚᱣᱟᱱᱡᱤ ᱛᱷᱮ ᱜᱟᱜᱟᱢᱨᱮᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢᱥᱟᱱᱤ ᱯᱷᱮᱱᱯᱷᱚᱝ ᱭᱮᱱ ᱜᱟᱲᱟᱭ ᱢᱩᱝᱨᱮ ᱯᱷᱟᱠᱟᱱ ᱜᱟᱱᱨᱟ ᱠᱟᱥᱟᱛ ᱵᱤᱱᱮᱥ ᱨᱟᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟᱢᱥᱟᱱᱤ ᱜᱚ ᱯᱷᱟᱠᱟᱱ ᱢᱟᱨᱮᱜᱟᱵᱟ ᱥᱤᱢᱞᱩ ᱢᱟᱭᱥᱨᱟ ᱯᱷᱮᱱᱭᱮᱱ ᱫᱟᱵᱟᱝ ᱱᱤ ᱛᱷᱮ ᱢᱟᱪᱤᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮᱜᱟᱵᱟ ᱢᱚᱜᱟᱝ ᱢᱩᱱᱧᱮᱱ ᱛᱷᱮ ᱱᱤ ᱛᱷᱮ ᱯᱟᱭ ᱢᱟᱨᱮᱜᱟᱵᱟ ᱱᱤ ᱛᱮ ᱥᱟᱫᱩ ᱥᱤᱱᱩᱥᱤᱝ ᱵᱤᱝᱜᱟ ᱨᱮ ᱞᱟᱢᱪᱮ ᱞᱩᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚ วันบ่มุจจาเเดียทนนมุัยชังรบพง์เคียโอคุณน่กษัตริย์ป่วยบินในสวรรนิทะเพียงมาสาละจัวามายมจ่อกษัตริย์ป่วยแท่นนี้จะไปกันนานะมุงชวรนี่เพ็ชิมลมลำอัมาตูชิมลมครัางงานามาตูพระจีโจ้สุด้จลำเจริญไว้มาคมีเด่มงเคียเอคุณน่ะฉันถึงจุมข้างใต้กันนานิทะกินรำชาเนเพ็เพียงมานั่นและคนในลำแตะจัรนาโกลัยเร่เสียงชั่วปัช์เรษ 자체에다 미리 자체자체자체에 넣었고 그 로마네 무강과 동아네 무강과 조네 무강과 유나무토 홍루히 무화들과 극김크에 김크 KOK Asia가 감 감답릭 감두고 바노부고 파칸긴라 고, KIA답니 편마난러 코네람고 편드루마감과 퀘산맛나람라로가사포에상나마투러 코네레람소나이 졸업내만나냐 싯아신중기어 every one there a thing ma jorou naingan ta di a lunget ta won kipare jorou a lunget ta won ko ti shi na ne di ma jorou wa ta phwe che ma jorou dolagi phwe si che ma won bu a lung si ma ta won si pare lang <laughs> nang lang <laughs> u phono kom ga phian la kone lam ko wai mo jinga le na kan bo bun li ko shang ai mung shwa ni tam lu tam sha yak khak wai lam kunam sha ni sunai मेस्ता अमलियाश्नी कोन में फनतबको फकन गिनाफे बाइमतु उपखांग लुनामतु मिचिना फकन लमफे गुंसा गबा छे फनमथु वाय रेना केए केबडिया पोंफमतबनी छे चkring kring सतपोय बिनगाई रे में फनतबको फकन दे फनमथु वाय था में फनतब पा लन कबा कबाय बुंगलम खु कसार लामनिया मजो मुंगशो वा लोलो खखला सिसुम वाय रे ဒီဂျီနောနှုချာနေရတီဗီစီကလမန်းဖက်ခပ်ဒတ်ငိုင်းနှုဝဖုနာ ਉ နီယောင်းမိပြောခောင်းချငမျက်ကလော